จังหวัดนะคะเข้าสู่สนามนะคะเพื่อประจำที่ที่ได้จัดเตรียมไว้ค่ะ
กราบเรียน ท่านผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดอุดรธานีที่เคารพอย่างสูง กระผมนายบุญเตือนบุตรโยธี รองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดอุดรธานี ในนามประธาน จัดงาน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2558 ของจังหวัดอุดรธานี ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันนี้ ใครขออนุญาตเรียน
ทุกเมื่อ
ข้อ3
ข้อ3
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
มือลง
ให้กับผู้ที่เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ด้วยนะคะ เราจะเริ่มการประกวดที่ประเภทลูกเสือสำรองค่ะ
ครับสำหรับกองลูกเสือสำรองที่จะเข้าประกวดนะครับ เป็นกองแรกและกองเดียว ได้แก่กองลูกเสือสำรองจากโรงเรียนบ้านท่าตูมดงสะพังนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายบุญเพิ่มงามภูมี ผู้ถือป้าย เด็กชายรัชชานนท์พันภักดี ผู้ถือธง เด็กชายสุรศักดิ์มีภูงา ผู้กำกับนางพันนีแพงยา กองลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านท่าตูมดงสะพัง ผู้อำนวยการโรงเรียนนาย
และต่อไปนะคะจากโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีค่ะ
โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีผู้อำนวยการนายประกรณ์พันโก ผู้ถือป้ายเด็กชายสมนึกบุญปัญญโรจน์ ผู้ถือธงเด็กชายสิทธิพลหนูทอง ผู้กำกับ นายณัฐวุฒิศรีชมพู รองผู้กำกับนายเทียรพงศ์สมสวัสดิ์ รถี่ถ้วน ผู้กำกับนายสานนท์เพชร รองผู้กำกับว่าที่ร้อยตรีสุวิทย์ผางเวช
ยังคงอยู่ในประเภทสามัญรุ่นใหญ่นะคะลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จากโรงเรียน กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จากโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารค่ะ โรงเรียนบ้านหนองบัวนะคะโรงเรียนบ้านหนองบัว ซึ่งเราไม่มีข้อมูลนะคะ จากประจักษ์ศิลปาคารค่ะ
ผู้กำกับนางสาวสิริรัตน์จำเริญรัตน์รองผู้กำกับนางสาวยุพินธรรมศรีนันท์
ลำดับต่อไปนะคะเป็นเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่
โรงเรียนบ้านหนองนกขุนโพนทันผู้อำนวยการโรงเรียนนายวัฒนาชูแสงผู้ถือป้ายเด็กหญิงที่มาพรสุภัยพงศ์ ผู้ถือธงเด็กหญิงที่มนพรทีหลวง ผู้กำกับนางสาวแว่นแก้วหังสาบุตรรองผู้กำกับนางสาวธนพรธนาธร
ต่อไปนะคะเป็นขบวนผสมเนตรนารีและสามัญรุ่นใหญ่ค่ะจาก
ถือธงเด็กหญิงจิตติมาอโคตบุตรผู้กำกับนางสิริวัลชาลีเทียนหิน รองผู้
ก็ขอให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ รายงานตัวพร้อมด้วยข้อมูลที่เราจะบรรยายขบวนแนะนำเพื่อเป็นเกียรติแก่กองลูกเสือได้ด้วยนะคะ ลูกเสือสำรองกองผสม สำรองกองผสมกับเนตรนารีสำรองจากดงยางนารายค่ะ
โรงเรียนบ้านดงยางนาราย ผู้ถือป้ายเด็กหญิงชลวดีบุ สุรินทร์ ผู้ถือธงเด็กชายอภิชาติป่าเวียง ผู้กำกับนายปานทางสง่า รองผู้กำกับนายยุรนันท์เป็นสวัสดิ์
ใช่ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองแสงสร้อยผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายวรวุฒิปัญญาอาจผู้ถือป้ายเด็กหญิงวรัตยาบุตรนายพระกิจจรูญพงศ์ ผู้ถือป้ายนางสาวอารันตีคำมุกทิพย์ผู้ถือธงนางสาวสุธามณีอ่อนบุญ ผู้กำกับนางสาวการกมลโสวรรณ รองผู้กำกับนางสาวสุปนาเต้าแต่
ใช่ค่ะ เป็นกองผสม เสือสามัญและเนตรนารีสามัญค่ะ จากหนองแซงสร้อยค่ะ
กองผสม ลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านหนองแสงสร้อย ผู้อำนวยการนายวรวุฒิบุญอาจถือป้ายเด็กชายเอกรินทร์ผิวป้าย ผู้ถือธงคือนางสาวปาริชาติคุณรังสี ผู้ถือป้าย พงโกศ ผู้กำกับนายพงศพัฒน์วันดาศักดิ์ รองผู้กำกับนายอนุชิตจุลรังสี
เนตรนารีสามัญจากโรงเรียนบ้านคำกลิ้งนะคะ ของท่านผอ.อาทิตย์ฉวีวรรณค่ะ เสียดายที่เราไม่มี รายละเอียดของผู้ถือป้ายถือธงนะคะ เนตรนารีนะคะ สามัญจากอนุบาลอุดรธานีค่ะ
ทองพันพรหม ผู้ถือป้ายเด็กหญิงณภัทรารัตน์โพนา ผู้ถือธงเด็กหญิงหันรัตน์ชัยบุญถา ผู้กำกับนายพัฒนกิจโสภารัตน์ รองผู้กำกับนายศักดิ์เพ็ญแก้วโยธา
ขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการชวีวันชาญชัยสงฆ์นะคะ มาให้กำลังใจในวันนี้ค่ะ
กดแขนขวา
ต่อไปนะคะ เป็นกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ จากโรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทันค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนโพนทันผู้อำนวยการคือนายพัฒนาช่วยแสง ผู้ถือป้ายเด็กชายอนิรุทธไทยจันทร์ ผู้ถือธงเด็กชายปฐมกรล่าสวย ผู้กำกับนายเจตนพเนธนรธนาพงศ์ รองผู้กำกับนายเรืองฤทธิ์สุทธิอาจ ลำดับต่อไปเป็นกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จากโรงเรียนน้ำสมพิทยา ผู้อำนวยการโรงเรียนนายธวัฒน์บรรเลงพงศ์ ผู้ถือป้ายเด็กชายสุภมิตรอา
ชาสรรค่ะ บ่อน้อยประชาสรรนะคะ บ่อน้อยประชาสรรนี้จะ เป็นโรงเรียนที่
ผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายศักดิ์ศรีสินล่อ ผู้ถือป้ายนางสาวที่นันทาธุระพระ ผู้ถือธงนางสาวจันนิกาธรเสนาผู้กำกับนางสาวปาริฉัตรรอดวินิต รองผู้
กองเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่จากดงเย็นพิทยาคารค่ะ
โรงเรียนดงเย็นพิทยาคารผู้อำนวยการโรงเรียนนายจรัสพระไทยเสิร์ฟภูเขียว ผู้ถือป้ายเด็กหญิงทิพารัตน์สายสุด ผู้ถือธงเด็กหญิงพิมสุดาสายสุด ผู้กำกับนางสาวธนัญญาเย็นรัตน์รองผู้กำกับนางสาวรัตติมาพรพันธะ
โรงเรียนบ้านหนองบัวนะคะ
เนตรนารีจากโรงเรียนบ้านหนองบัวผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายปรีชาวิเศษชัย
ป้ายโรงเรียนจะมีสีแตกต่างไปจากกอง กองลูกเสือจากโรงเรียนชุมชนบ้านธาตุค่ะ บุรพานะคะไม่มีข้อมูลค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขบวน ลูกเสือจากโรงเรียนชุมชนโนนสูง
สุจริต ผู้กำกับนางสาวเนตรชนกแก้วอุดร รองผู้กำกับนายณรงค์ฤทธิ์คำ
และต่อไปนะคะจาก เป็นประเภทวิสามัญแล้วนะคะจาก วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีผู้อำนวยการโรงเรียนนายสิทธิศักดิ์คำประสิทธิ์
ไปนะคะ จากวิทยาลัยการท่องเที่ยวธุรกิจการท่องเที่ยวอุดรธานีค่ะ
วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวอุดรธานีผู้อำนวยการโรงเรียนนางสาวพรทิพย์อัญลักษณ์ ผู้ถือป้ายนางสาวออนอนงโพขาวผู้ถือธงนางสาวสุรีพรชัยสงคราม ผู้กำกับนาง รองลูกเสือวิสามัญเทคนิคอุดรธานีผู้อำนวยการโรงเรียนนายสิทธิศักดิ์คำประสิทธิ์ ผู้ถือป้ายนายวีรพัฒน์คำแก้วคำแสนผู้ถือธง นายธนกรอ่อนคำผู้กำกับนายธนารักษ์สุริยมาศรองผู้กำกับนายธนทัศน์ ทองโรจน์
และขอเสียง
ประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอเมืองอุดรธานี
เข้มแข็งมากเลยนะคะขอขอบคุณเทศบาลตำบลบ้านป่าเทศบาลตำบลเมืองโนนสูงน้ำคำองค์การบริหารส่วนตำบลนาคาองค์การบริหารส่วนตำบลนาดีและองค์การบริหารส่วน มีผู้เก็บโทรศัพท์มือถือได้นะคะ มีผู้เก็บโทรศัพท์มือถือได้หากเป็นของลูกเสือเนตรนารีหรือท่านผู้มีเกียรติท่านใดค่ะขอให้มาแจ้งได้ที่กองอำนวยการได้เลยนะคะ